มาดูเรื่องดีๆของวัยรุ่นที่จังหวัดอุดรกันบ้างนะคะ ในช่วงสงกรานต์ก็ต้องหยุดเล่นน้ำค่ะ
อืม
จากที่เล่นกันสนุกสนุกปกติเนี่ยเพราะว่าต้องเปิดทางให้กับรถพยาบาลเพื่อที่จะส่งผู้ป่วยในวันสงกรานต์ไปชมภาพกันเลยค่ะ
ครับ นี่ฮะ นี่เป็นกล้องเข้าใจว่าเป็นกล้องหน้ารถพยาบาลนะฮะ
ค่ะ อ่ะ หยุดเล่นกันก่อนนะ เดี๋ยวเปิดทาง
อ่า นี่วัยรุ่นสองฝั่งก็ช่วยกันโบกมีคนหนึ่งถืออะไรอะกระบองเรืองแสงเดินนำหน้าด้วย
ค่ะ ใช่นะคะ ก็วันที่ สิบห้า เมษายนเนี่ยแหละค่ะ ผู้ใช้งาน Facebook ปังปอนป่วน เผยคลิปนาทีที่ประชาชนชาวอุดรธานีที่เล่นน้ำสงกรานต์บริเวณถนนอดุลยเดชนะคะ ช่วยกันเปิดทางออกให้รถพยาบาลสามารถนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บหกล้ม ที่แผลฉีกขาดที่คิ้วส่งโรงพยาบาลโดยถนนเส้นนี้ค่ะเป็นถนนที่ประชาชนนั้นนำรถกระบะมาเล่นน้ำกันเป็นประจำทุกปีนะคะ ตลอดช่วงสงกรานต์ก็จะมีรถติดแล้วก็ปกติแล้วรถก็จะเคลื่อนตัวได้ช้ามาก แต่ว่าด้วยจิตสำนึกของประชาชนก็ทำให้ผู้บาดเจ็บถึงโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยค่ะอ่ะ เป็นการมีน้ำใจต่อกันนะคะ
อืมนี่ช่วยกันโบกช่วยกันเปิดทางนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยท่านผู้ชมต้องย้ำนะครับว่าถ้ารถพยาบาลเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยต้องหลบให้เขานะครับมีความผิดตามกฎหมายนะฮะ
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเทศกาลไหนก็ตามนะคะ ก็ต้องมี
อืม
เหตุการณ์ที่อาจจะมีผู้ป่วยผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
อืม ครับ
เป็นเรื่องดีๆที่เราเอามาให้ดูกันนะ
อ่า